อยกันเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าถอดเสื้อออกแล้วฮ้อนหลายบ่ไหวพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันได้พาไปต่ออยู่เดี๋ยวมาเก็บขอนนี่ก่อนนี่ขอนนี่ สิพาต่ออยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าหาใหม่พันได้ได้อยู่ <laughs> เก็บขอนนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปต่อยเอาเนาะ พาไปต่อยเอาอยู่ งามๆอยู่ มาเด้อบัดนี้พี่น้องได้ไม้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ก็สิไปเก็บขอนนี่ก่อนเพราะว่าหยังหูบ่พี่น้องผู้บ่าวนางอยู่นี่สองคนอยากอายค่ะจ้ะใส่สิย่างหาใหม่ใส่สิมาตอยเห็ดน่ะนะ ส่งอยากอาย <laughs> เพิ่นหนีแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเฮามาตอยกันเลย ใหม่ถึงวะเนาะผมว่ามันถึงเนาะ โอ้ย โอ้ยเริ่มดีจังไงลูก โอ้ยทางที่ดอกนึง ถอนที่ลงยากพี่น้อง เอาไปกัน ส่งยาก อันจะลงง่ายๆเนาะ อืม ตัวนี้ก็ต้องเอาเขา แถวนี้ ตรงนี้ละ ไปนี่ ตัวนี้เดี๋ยวมาดามสิลองหยิบเด้อพี่น้องสิถึงบ่ ถึงอยู่แต่บ่ถึงทั้งเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า ถึงอยู่แต่บ่ถึงทั้งเบิด คนมาอีกแล้ว หม่องนี้คนมาดีดี มาบัดนี้ต่อยลงมาแล้ว มาเก็บกันเลยจ้า พาพ่อแม่พี่น้องเก็บได้บัดนี้ เลิศเนาะพี่น้องเนาะ ไข่อยู่มันต่อยง่าย เริ่มมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ย แต่ว่าเอาเบิดนั่นล่ะเอาไปให้พี่จอย ให้พี่จอยเราไปตาก เราสั่งไว้เด้แล้วว่าเอามาให้เบิดเลยแล้วว่า อันเขียนให้มาเก็บเราก็บ่ค่อยได้มาพี่น้องเราบ่ว่าง อืก็อยากให้เรามาเก็บอยู่เสร็จแล้ว เราของบ่ว่างมาเก็บเอา ที่เหลือนั่นเดี๋ยวสิถามเราอีกอยู่สิมาเก็บบ่ มันงามเด้ให้มันใหญ่ขึ้น สุดยอดเด้ต้นนั้นน่ะ เห็ดบ่แม่นว่าบ่งามเด้ เห็ดน้อยๆอ่อนๆงามๆเนาะ คันเรามาเก็บมื้ออื่นต้นนี้ก็สิ บ่ต้องขนไปให้เราให้เรามาเอาเอง เนี่ยบ่ต้องขน อุ้ยสุดยอด สุดยอดยังมีอีกอยู่ด้วยขอนหนึ่ง บ่ได้มีแค่นี้นะคะ สุดยอดไปเลยค่ะนี่เต็มกระตาพอดีเลย เดี๋ยวพาไปเอาอีกขอนหนึ่ง กับเมื่อได้แล้ว แกะก่อน ถ้าอยู่แล้วล่นล่นลงไง ขอนเดียวไปไปเอาอีกขอนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องมูเจ้าเบิ่ง จะแม่นอุ้ย ปีนี้เฮ็ดแบบว่า ขึ้นนี่ต้นไม้ต้นนี้ขอนนี่บ่บ่ได้ตายเด้นี่ ขอนเป็นๆอยู่ ขึ้น อยากขึ้นคักขึ้นแน่มันฮ้อน อากาศมันฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ก็เลยขึ้นคัก พี่เบิ่งติล่ะ เนี่ย เอาต้นนี้ก่อน มาดาม พ่อแม่พี่น้องได้สิบ่เห็นนะ เฮ้ย เบิ่งเด้อ โอ้น่ะหล่น เออ โอ้ยสำนีก็สิหล่นกับตาแล้ว นี่อีกพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเก็บอันนี้แล้วก็สิผ้าเมื่อแล้วล่ะ คลิปนี้สิสั่นจักหน่อยเด้อ ขออนุญาตหักนะเด้อนี่ มันย่านมีแมงมีหยัง ขออนุญาตซะ เก็บจากตรงนี้ก่อน นะโอ้ยข้างในคุณอีกเนาะ หมานหมาน หมานสุดๆเลยจ้ะ ขยับไป เดี๋ยว พุ่นนะเฮ้ยสิออกอีกอยู่พุ่นนะ ไว้ก่อนพอได้มาเล่ม มันก็บ่ได้ใหญ่ทั้งเบิดได้นี่ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ยเจ้า มี เพีย พุ่นนะเราสิขึ้นอีกหลายอยู่นี่ จงไหวต้นน้อยๆนะจงไหว เพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะได้มาเก็บอีก มีอีกหน่อยๆหลายๆอยู่เนาะ งามขนาดเลย เพียอุ้ย อ่อนๆ เอาไว้เนาะ ไปพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องหวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิม่วนสิมีความสุข สั้นๆ แต่ก็เร้าใจนะจ๊ะนี่หล่นกับตาคือเก่าของเจ้าเห็นบ่ไปละจ้ารักนะจุ๊ๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อ เฮงๆรวยๆจ้ะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ